หอยนางรมทอดหน้าปูอัด สวัสดีครับมาพบกับพ่อบ้าน สตอรี่ครับนี่ครับวัตถุดิบของเรามีหอยนางรมนะครับ กับปูอัดนะครับมีแป้งครับมีอันนี้ครับแป้งปรุงสำเร็จ ของหอยทอดนะครับแล้วก็ใส่แป้งกรอบลงไปครับ แล้วก็น้ำใส่ลงไปครับ แล้วก็มาคลุกเคล้ากันนะครับ คลุกเคล้าจน นัวๆแบบนี้นะครับ เราใส่ซอสฝาเขียวลงไปหน่อยครับใส่เกลือลงไปนิดนึงครับ เสร็จแล้วหอยนางรมครับลงมาใส่ในแป้งครับแล้วก็คนครับ ก็ใส่ ปรุงรสลงไปหน่อยครับใส่รสดีหน่อยครับ ใส่ซอสหอยหน่อยครับ เสร็จแล้วคลุกเคล้าเข้ากันครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะรอครับเอาหอยทอดลงไปทอดเลยครับนี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็เอา มาเกลี่ยให้บางๆหน่อยครับ นะครับ ทอดแบบนี้นะครับ จนกรอบ ข้างหนึ่งครับเสร็จแล้วก็เอาไข่ครับลงไปตอกใส่ไปข้างหน้านี่ครับแล้วก็ เกลี่ยให้เรียบๆนะครับ ครับเสร็จแล้วก็มาขยี้ขยี้หน่อยครับ ตัดเป็นชิ้นแบบนี้ครับเพื่อให้ความร้อนเข้าถึงข้างในครับเพื่อความสุกของแป้งครับ ครับเสร็จแล้วก็พลิกมาแบบนี้ครับจะกรอบอยู่ข้างหลังครับ แล้วก็ทอดจนกว่ากรอบหน่อยๆครับ ครับผัดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ครับกะหล่ำซอยครับใครมีถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกได้ครับผมมีของเหลืออยู่ตู้เย็นครับ ครับผัดเสร็จแล้วก็ ใส่จานเสิร์ฟเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเตรียมปูอัดมาครับโรยตรงหน้าครับ โรยเต็มหน้าจานเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมซอสพริกกันเลยครับนี่ครับราดลงไปเลยครับ น้ำจิ้มเราหาง่ายคือซอสพริกก็ได้นะครับเสร็จแล้วครับ หอยนางรมทอดหน้าปูอัดครับ นี่ครับ ของว่างๆวันหยุดนะครับ ทำกินเองง่ายๆที่บ้านนะครับ หอยนางรมนะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับ